นี่ครับ
เว้ย เออ
โอ้ยไปเอาเขาอีกเลย
เออฟ้า
กระปุกชูก้าครับ
ฮะ
กระปุกชูก้าครับ
ไหนอะสุกะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นี่เราอยู่ที่ อะไรนะครับผมรีสอร์ทไทยอะไรนะ
ธัญวรัย
ใช่ครับธัญวรัย
รีสอร์ท ได้เบ้าง
ก็มาพักผ่อนนะครับผมนี่ครับก็พาน้องชูก้ามาด้วยครับเพราะว่าไม่มีคนดูแล มา2 คืนนะครับ นี่อัปเดตน้องครับตัวนี้อ้วนกว่าตัวนี้โตขึ้นเยอะเลยครับ
อ้วนตุ้ยว้ายว้าย
นี่ครับ
เว้ย ทำไมมันดื้อจัง
มันจะโดดนะครับมันโดดใส่กล้อง
เลย ทำไมมึนทึน ว้ายว้ายว้าย
จะโดดมันจะโดด เดี๋ยวครับก็อาหารวันนี้ให้น้องเป็นแตงโมนะครับ
อืม
ตัวนี้จะมีความผอมนะครับผม
โอ้
เฮ้ยบาปไม่อยากสม
อันนี้พร้อม
เดี๋ยวผมจะเอาน้องเข้ากรงก่อนนะครับเพราะว่ากลัวน้องโดดครับเพราะว่าน้อง
ในกรงครับโอ้มีที่นอน
เขาน้องเขาแบบเขาเป็นสัตว์กลางคืนซึ่งเขาจะกระตือรือร้นมากในตอนกลางคืนครับก็กลัวน้องโดดนะครับ
อ๋อ
โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
<laughs>
เนี่ย
อันนี้เรามาพัก กี่รอบแล้วเนี่ย
มาพัก 2-3 รอบแล้วครับผม
สามรอบ โอเคก็
ตัวนี้มีความอ้วนครับผมเขาเลย
อ้วนตึ้ง ตัวไหนขู่ดีครับ
แบบ ตัวนี้ ขี้ไวๆ
อืม อืม อุ้ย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 ไม่เอา
เขาไม่โดนแล้วครับผม
ไม่ออกซ้ายอือฮึ
มี ลับเปอร์ครับแล้วก็ถ้วยน้องนะครับ
อือฮึ
ถ้วย นี่ ใส่นะครับผม ต้องกินถ้วยเล็กๆนะครับผม
อืม
โอเคครับผมเอามาใส่ถ้วยของน้องเลย
จ้าบนไม่บอลเหรียญไง เนี่ยบนมันเป็นหมกปูดี
แม่ครับปิดฝาหน่อยครับจะให้น้องกิน
เอาค้างไว้ตรงนี้ให้เขากินใช่ไหมอ่ะลองลองเขาจะกินไหม
ๆลองกิน
น้องอ้วนจะกินนะอุ้ยกินหิวอุ้ยน่ารักแท้
แล้วมาให้ของจอยกินนั่นเลย
เคยกินที่ละตัวคุ้มเนี่ย
อือหือกินได้แซ่บมาก
แต่เราก็ต้องในห้องแบบนี้ครับดูบรรยากาศห้องนะครับ
ครับ
ห้องแบบนี้ก็ต้องดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเผื่อน้องอิ่มนะน้องอาจจะเดินหนีนะครับผมเราไม่สามารถที่จะปล่อยน้องกินตามลำพังได้
มันจะเสีย อืม อือฮึ
นอกจากเราให้น้องกินในกรงนั่นเอง
อือฮึ
ตัวนี้เขาจะอ้วนกว่าสังเกตชัดเพราะว่า ช่วงแรกผมอาจจะมาป้อนได้นะครับผมก็คือตัวน
อือี้ฮึ
ไม่ยอมให้จับเลย
อืม
หนีกลัว
เอาตัวนี้ออกมาไหม เขาจะแย่งกันเหรอ
ยังครับ ไม่คือมันคุมยากครับตัวนี้เขามีความกระตือรือร้นมากกว่า
อืม อืมต้องให้ตัวนี้อิ่มก่อน
เขามีความ ใช่
อุ้ยกินน่ารักอ่ะ
อืมกินขึ้นหนูนี่แหละ
ตัวนี้กินจุ
แต่สังเกตเขาจะมีผืดตรงนี้นะครับ เพื่อในใช้ในการร่อน
พังเผือ อืม
การบิน
เขาอยู่อายุเขาประมาณกี่ปีออกสะ
15 ปี
อืม
อายุยืนยาวมาก
โอ้มัน
10 ถึง
เยอะ
15 ปี แต่ว่าถ้าอายุโตเต็มวัยก็อยู่ที่ช่วง8 เดือนครับผม
อืม วันนี้สลับผลไม้ให้เขากินใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าปกติจะป้อนนม แล้วก็มีผลไม้ปะปายบ้างมะม่วงสุกนะครับผม มะม่วงสุก
แต่อยู่บ้านป้อนแต่นม
อยู่บ้านก็มีมะม่วงสุกครับผม
อืม
แตงโมกล้วยน้ำว้า
อืม
จะให้กินน้ำพวกนี้นะครับผลไม้ที่หวานๆสามารถที่กินได้ครับ
อือฮึ
ตระกูลผลไม้เย็นนะครับผม แต่ว่าผลไม้ร้อนเนี่ยกินไม่ได้
อืม อือฮึ
อย่างเช่นพวก ลำไยอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
หรือละมุดอย่างเงี้ยนะครับ
กินไม่ได้
ใช่ครับเพราะมันเป็นผลไม้ร้อน
ว้าย
อืม
แต่ซึ่งบางทีผมไม่ชอบให้เขากิน
กินให้เยอะไหม กินเยอะไหมอ๊อกซ่า
ครับแต่ว่าบางทีผมไม่ชอบกินเพราะว่าไม่ใช่
แล้วมือเขาจะเปื้อนไหมเนะครับ
ผมไม่ชอบตรงที่ว่า เขาเป็นผู้หญิงนะครับเขาจะชอบทำความสะอาด
อืม อืม
มือของเขาชอบเลียมือ
เนาะจะเลียเอง
ใช่
อืม
ว่าก็เป็นตัวผู้หญิงทั้งสองตัวเมียของเขา
อืมโอ้นี่ไง นี่ไงปีกเขาออกแล้วอ๊อกซ่าพุงออกอ่ะ เออ
ลืมปิดกรงไงเงี้ยแบบแล้วเขาโดดออกมาถูกไอ้ชาไทยมันก็จ้องแล้วเพราะว่ามันก็นึกว่าหนูใช่ไหมล่ะ
อืม โอ้เสื้อก็มือ เอา เอาคือไปตีเดียงสั่น โอ้ย
นั่นแหละเอา ไหว มันคือแผน ตัวนี้คือผมกลัวมาก กลัวแบบเขาหลุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เขาแบบเขามีความนั่นไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จับคุบคุบอุ้ย อุ้ย
นี่แหละครับผม
ปั๊บ
พูดยังไม่ขาดคำ
เขาไปโดดไปเลยเขาไม่ไปไม่นิ่ง เอา มันก่อเลยเหรอ ก่อเลยเหรอ
ไว้แม่ปิดเลย
โอ้ยไว้แท้
เกือบแล้วนะครับ
ไว้เหรอโดดโดดเลย
เขาไวมากครับ คือไม่ใช่หรอกคือช่วงกลางวันนะเขาช้ากว่านี้
อืม
แต่ว่าช่วงกลางคืนแบบเป็นเลยไม่รู้ดีดตัวนี้คือปลอดภัยครับเอามาเล่นตัวไหนก็ได้เพราะเขาอ้วน
อืม อืม อืมไปช้า
เฮ้ยได้เป็นด้วยล่ะ ได้เป็น เอาละ
อุ๊ย
1 2 3
หาเอ้ย
4 5 6 7 8 9 10
เล่นอะไรกันครับ
วิวทางนี้มันเลิกได้วิว วิวทางนี้มันเลิกได้น่ะ
โอ้ ปั้นดำน้ำก็เก่ง
ทางนี้เลิกได้น่ะ
น้ำเป็นเรื่องแล้ว
แต่ทางน้ำบักปั่นเนี่ยมันเลิกได้วิว บอกแล้วว่ามันเลิก
หัวแล้วมันตกหลุมรัก
เงิน
<laughs>
มันตกหลุมรักครับ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวมันทำนี่
โดดเลยโดดซักมันเลยออกจาก
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวเขาอีกแล้ว
เออ
โอ้ซักเอาเขาอีกเลย
เออ
โอ้ก็เขาเกิน
มันเป็นชุดของมันเลยได้หรอกางเกงนั้นน่ะ
มาเลย
เออ
ลุกก็
มิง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 เออ
ฟาดหัวพี่ไอ้ปั๊บ
ปั๊บแก มาแล้ว
ยามเว้นเขาอยู่ของไผของมัน เข้ามาเล่นเลย เออผู้น่ะนางเงียก
ไม่ถึงมาเหรียญน้ำเม้นเนาะโอ้พัด
ฮ้อน4 โมงก็ห่มอยู่เด้อล่ะอยู่นี่
ผู้ใดเป็น
ไอ้ดีละ ลูกตีละกาตีละกาเร็วตีพ่อแป๊ะ
เยี่ยม
อืม
เออไปลงทางคุณนู้นน่ะ
เอ้าเลิกขนาดปั่นยังไปได้เลย
เอาปั่นน้ำลายน้ำเป็นเด
ไม่ไอ้สูงส่ำไหนอ่ะ
156มั้ง
เออมันเลยยื้อเอา
อ๋อ ออกซ่าสบายเลยอ่ะมันสูง
ตะเกียงเหรอ ตะเกียงนั้นเขาไปใส่บอกสา ห้องยางหน่อยเขาไปใส่บอกสา
มาดู มันแตกแล้ว
ก็เลยว่าพี่ หนูบ่ได้ตัวเด้อหนูเอาชูก้ามา
มาเร็ว
<laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังมันอยู่ในหัน
เดี๋ยวจับไว้
แต่รบกวนอย่างหนึ่งอย่าออกมาหมาพี่หลายเด้นะ อืม <laughs> ฝันว่าแลนในน้ำนี่เมื่อยอีหลีเด้กับแลนในความฝัน
พี่ใหญ่เป็น
ยุฟันอะไรเป็นน่ะ
เอาเต้พี่ใหญ่เลยไหม
เอา
มันเป็นที่ได้เลิกคุยกันเขาไปใส่
ก็เลยว่าพี่ไปเฮ็ดธุระก่อนซะเลยว่าก็เลยขอตัวแล้ว
พี่จับกันดียังโกงเกิน
แอนฮู้ว่าเปิด